นี่แหละครับ อาหารโปรดเขาละ ยอดกระถินอ่อนๆนะครับ นี่ชวบ สีใบเถา ของเราชอบมาก อือแซบใหญ่เลย ชอบกินยอดกระถินมากเลยนะครับ หมูพันธุ์นี้ เกือบทุกพันธุ์นะครับ ยอดกระถินอ่อนๆเขาจะชอบกิน คอกสะอาดอยู่นะครับ ลูกพี่ใหญ่คุม Chay Chay คุมอยู่ข้างหน้า เข้ามากินก็กล้าๆกลัวๆ นี่แหละของโปรดเขานะครับ ยอดกระถินชั้นดี